กราบสวัสดีนะครับ กราบสวัสดี <laughs> ท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมอนันดาอินทผลัมนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบนะครับ เรื่องของ เกี่ยวกับ เปิดจอง ต้นกล้าพันธุ์ เนื้อเยื่อนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ไวรัสโควิดระบาดนะครับ ก็เป็นช่วงที่ เรานะครับ ไม่สามารถที่จะ นำเข้าพวกต้นกล้าต้นพันธุ์ได้ นะครับเพราะว่า ช่วงน่านฟ้าปิดนะครับ ไม่ให้เครื่องบินบินผ่านข้ามประเทศกันและกัน นะครับ แต่ว่าทางแลบนะครับเขาก็ผลิตแล้วก็แจ้งมาว่าช่วงนี้นะครับ เปิดรับ เปิดที่ออเดอร์ไปนะครับ ก็ใกล้จะได้ต้นกล้าแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะออเดอร์นะครับล่วงหน้าไว้ได้นะครับ ก็กันยานะครับ ต้นกล้าจะพร้อม ที่จะส่งนะครับ รุ่นแรกที่จะพร้อมก็คือบาฮีนะครับ บาฮีเป็นของ UAE เพื่อที่จะ นำเข้าได้ ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนาวาเดอร์ นะครับ แล้วก็เขาก็ผลิตอยู่ตอนนี้ก็คือมีอัมเอ็ดดาฮาน อัมเอ็ดดาฮานตัวนี้นะครับ เป็นพันธุ์ที่ หายาก แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการผลิตก่อนหน้านี้นะครับ เขาก็ โละทิ้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องของไม่ทราบสาเหตุละเอียดเหมือนกันครับ แต่แลบเขาแจ้งมาอย่างนี้ว่าไม่สามารถที่จะ นำส่งตามออเดอร์ที่เราจองไปไว้ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เขาก็ผลิตใหม่เริ่มผลิตใหม่นะครับ แล้วก็ใกล้จะได้แล้วน่าจะ ทยอยไประหว่างบาฮีช่วงกันยานี้จะได้ แล้วก็นาวาเดอร์ แล้วก็จะมีตัวผู้ แล้วก็ อัมเอ็ดดาฮานก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ แต่ในการจองนะครับ เปิดจองครั้งนี้ก็คือจะรับแค่ตัวเลขเอาไว้นะครับ ถ้าท่านไหนที่สนใจ ที่จะปลูกพันธุ์ ที่ผมแจ้งมา เช่นบาฮีโคเนซี่ โคเนซี่ก็มีนะครับ แล้วก็ อัมเอ็ดดาฮาน นาวาเดอร์แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะจองเข้ามาได้ จองไม่ต้องวางเงินนะครับ เพราะว่าเรา แค่ รวบรวมตัวเลขเข้าไปนะครับ แล้วก็จะสรุปว่า ยอดออเดอร์เท่านี้ แล้วก็แลบเขามีเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะจัดสรรให้เราได้ว่า กี่ต้น เขาก็จะแจ้งเรามา ถ้าบอกว่า ตามจำนวนนี้นะได้ ครับ เขาก็จะส่งเข้ามาให้กับเรานะครับ แล้วผมจะแจ้งว่า ต้นจะเข้ามาแล้วเราต้องจ่ายเงินแล้วถึงจะค่อยโอนเงินตอนที่ต้นจะเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีครับในเรื่องของการต้นกล้าต้นพันธุ์ที่เราจะมีมาปลูก แต่ว่าน่าจะไม่ทันฤดูกาลนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนแล้ว เราก็สามารถที่จะเอามาเลี้ยงอนุบาลได้ถ้าท่านไหนมีระบบน้ำก็เลี้ยงสักพักหนึ่งก็สามารถจะปลูกได้นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของ โรคระบาดโควิดมันก็กลายเป็นปัญหาว่า มันไม่สามารถที่จะนำเข้าได้ส่งออกได้เกิดปัญหากันทั่วโลกก็ไม่เป็นไรครับเราก็ ป้องกันภัยระวังตัวกันเอาไว้ เป็นสิ่งที่ ทุกคนก็มีผลกระทบกันทั้งหมดครับไม่ว่าใคร แต่ก็ค่อยๆเยียวยาแล้วก็ วางแผน เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตพวกตัวนี้ไปได้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับผมจะทำคลิปสั้นๆว่าเปิดจองแล้วนะครับแล้วก็ สามารถที่จะออเดอร์นะครับเป็นตัวเลขเข้ามานะครับขอตัวเลขที่แน่ชัดนะครับเพราะว่า ไม่ได้เก็บเงินแต่ว่าพอต้นมา ท่านต้องเตรียมเงินเอาไว้ <laughs> เพื่อที่จะรอจ่ายแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่ามายกเลิกทีหลัง มันเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะ ก็มันจะเสียเครดิตในเรื่องของการไปยกเลิกเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาผลิตมาแต่เขาไม่มีปัญหาหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะคล้ายๆกับโดนมาร์ก หัว เหมือนกับ ไม่ถึงกับแบล็คลิสต์นะครับ <laughs> หมายความว่าลูกค้าท่านนี้อาจจะมีปัญหาอะไรแบบนี้ก็ เอางี้แล้วกันนะครับถ้าท่านออเดอร์มาผมก็จะรับออเดอร์แล้วก็จะแจ้งยอดเข้าไปเรื่อยๆ เป็น step step ไปนะครับแต่ต้นบาฮีก็ช่วงกันยาถ้าสมมุติว่าโควิด ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ มันก็จะ นำเข้ามาได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังกันยายัง ไม่ผ่านพ้นวิกฤตนะครับ ก็จะ เดินหน้าต่อไปอีกนิดนึงอย่างเงี้ยครับก็รอกันไปแต่ต้นเราก็จะได้ในราคาที่ สูงขึ้นต้นเขาก็จะโตขึ้นคาดว่าน่าจะได้ต้นที่โตขึ้นอยู่ครับ เพราะว่า กว่าจะผ่านพ้นวิกฤต นะครับ ครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ สั่งต้นกล้าต้นพันธุ์เข้ามานะครับขอบคุณลูกค้าที่ ให้ผมไปวางแผนวางระบบ การปลูกทั้งระบบให้นะครับผมจะ มีขายทั้งต้นกล้า นะครับ จำหน่ายต้นกล้าต้นพันธุ์ นะครับ แล้วก็ รับเหมาปลูกทั้งระบบทำหลุมติดโซลาร์เซลล์เตรียมปุ๋ยให้ท่านนะครับธาตุอาหารทุกอย่างที่ครบถ้วนให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ท่านก็จองคิวเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่า อาจจะได้คิวช่วงสิงหา กันยานะครับถ้าจองช่วงนี้ แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆหรือท่านที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ช่วงที่หลังจากที่เก็บเกี่ยว พวก ข้าวหรือว่าผลไม้ต่างๆตามฤดูกาลเสร็จสิ้นแล้ว พื้นที่พร้อมก็ ประมาณเดือนพฤศจิกาก็จองคิวล็อกพฤศจิกาธันวาไปได้เรื่อยๆนะครับก็จองคิวกันเข้ามาแล้วต้นกล้าต้นพันธุ์ก็จะแจ้งให้ทราบไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเข้ามาหรือยังนะครับส่วนต้นกล้าพวกเหล่านี้ก็จะมีต้นกล้าที่ลูกค้าเขาสั่งออเดอร์ให้เลี้ยงให้แล้วก็ เอาไปปลูกนะครับก็จะมีหลาย สายพันธุ์อยู่ครับ ครับผมไลฟ์วิดีโอสดแป๊บนึงนะพี่ ครับพี่เดี๋ยวผมโทรกลับ ครับก็จะมีนะครับ อันนี้ นาวาเดอร์นะครับนาวาเดอร์ตัวนี้ หมดแล้วนะครับมีแต่ของลูกค้า แล้วก็มามีบาฮี มีโคไนซี่นะครับโคไนซี่ แล้วก็อัมเอ็ดดาฮานนะครับ อัมเอ็ดดาฮานนี้ต้นใหญ่นี้อัมเอ็ดดาฮานทั้งหมดนะครับเพราะว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่เข้ามาในประเทศไทยเรานะครับแล้วก็มีรุ่นเล็กกว่านี้ที่สุดท้ายนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้อยู่นะครับ แต่ก็คงจำหน่ายแจกจ่ายกันไปหมดแล้วครับไม่เหลือแล้ว ตัวนี้ก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกันนะครับมีเจ้าของแล้วเรียบร้อย นะครับต้นพันธุ์ก็ยังพอมีนะครับเรื่องของ หน่อพันธุ์นะครับหน่อพันธุ์ที่จะได้ก็รุ่นอย่างนี้ครับ มีหน่อน้องมีต้น ที่สูงๆท่วมหัวแบบนี้ให้นะครับ มีพวกหน่อต่างๆให้นะครับ มีหน่อแบบนี้นะครับถ้าหน่อแบบนี้ผมก็จะจำหน่ายแจกจ่ายตอนที่มันมีรากออกมาแล้วเท่านั้นนะครับ เอาไปถ้าอย่างนี้ก็คือ จะไม่ให้เอาไปนะครับเพราะว่า เราจะมีปัญหาเรื่องของการ ทำไม่เป็นนะครับแล้วก็ตาย ขึ้นมาเสียเวลานะครับ ถ้าท่านที่ ทำตายแล้วก็เสียเวลาก็รอคอยกันหน่อยนะครับเรื่องต้นเคมเพราะว่ามันก็ติดปัญหาเรื่องของโควิดอยู่เหมือนกัน นะครับต้นไม่สามารถที่จะ เข้ามาได้ <laughs> เราก็มีผลกระทบกับทุกคนนะครับไม่ว่าใคร ก็เจอผลกระทบก็เอาใจช่วยนะครับสู้ๆ ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน นะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพ พลานามัยให้แข็งแรงนะครับ เรามันจะได้ต้านพวกโรคภัยไข้เจ็บได้ นะครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับ เราอยู่ดูแต่ทีวีไม่มีอะไรทำนะครับนั่งนั่งนอนนั่งนั่งนอนนอนกินของหวานมันเกินไปไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> ก็เชิญนะครับเรียนเชิญออกมาทำเกษตรนะครับเพื่อที่จะ ฟื้นนะครับสุขภาพตัวเองขึ้นมา มาละลายไขมันแบบนี้ครับ <laughs> แบบนี้นะครับ เหงื่อหยดติ๋งๆกันเลยนะครับทำเกษตรลำบากนะครับ แต่ดีต่อสุขภาพ ผมก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำงานสบายนะครับ มีพุงแล้วก็วัดไขมันน่าจะ ความดันน่าจะมี ยังไม่มีความดันแต่ว่ามันมีเรื่องของการเหนื่อยง่ายนะครับ พวกนี้เข้ามาก็เชิญชวนนะครับ มาทำเกษตร
เกียร์ถุงไงเพิ่นแม่นบ่
10 กระสอบครับ เดี๋ยวผมไปซอย โอเคครับ ยังไงก็ท่านไหนนะครับ สนใจอัมเอ็ดดาฮานมีรุ่นหน่อพวกอย่างนี้อยู่นะครับ รุ่นใหญ่แบบนี้มีหน่อน้องอย่างน้อย3ต้น4ต้น4หน่อ หรือไปปลูกแป๊บนึงก็จะขึ้นหน่อครับ ถ้ายังไม่ขึ้นหน่อแบบนี้ก็จะมีหน่อน้องขึ้นมาเองนะครับ ส่วนเนื้อเยื่อพวกเหล่านี้ของอัมเอ็ดดาฮานก็เกลี้ยงไปแล้วนะครับ หมดไปแล้ว ตอนนี้ที่มีจำหน่ายเลยก็มีบาฮี มีรุ่นทั้งในแคปซูลนะครับ มีของอิหร่าน มีของUAE นะครับ แล้วก็มีของอังกฤษนะครับ ก็มีทุกๆแลบนั่นแหละครับ ที่ประเทศไทยที่ทั่วโลกเขามีผลิตกันมาอยู่ แต่ก็รุ่นไหนนะครับ ก็คอยติดตามกันว่าท่านต้องการรุ่นไหน รุ่น ครับ มันจะมีรุ่นราคานะครับ แตกต่างกันไป ครับ รุ่นเล็ก รุ่นกลาง แล้วก็เริ่มรุ่นใหญ่มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหลายรุ่น นะครับ มีบาฮีโคไนซี่ แล้วก็มีตัวผู้ ครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นผู้พันธุ์ดี เป็นผู้จาวิดนะครับ ตัวนี้จะผสมตัวเมียได้1ต่อ50ในปีที่8นะครับ แล้วก็ ปีแรกๆก็อาจจะประมาณ20 10กว่า20นะครับ แต่ว่าตัวผู้ควรจะมีอายุที่มันก่อนตัวเมีย ถ้าเราจะปลูกควรจะปลูกตัวผู้ที่มีขนาดโตกว่าตัวเมียนะครับ ถ้าตัวนี้อย่างตัวนี้ เป็นบาฮีนะครับ เป็นบาฮี ตัวผู้ก็ควรจะรุ่นนี้เลยนะครับ ที่ไปปลูก มันจะได้เกสรก่อนนะครับ เกสรที่แข็งแรงกว่า ถ้าเกสรปีแรกๆเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เขาให้แนะนำตัดทิ้ง ไม่ใช่ตัดต้นนะครับ <laughs> ตัดจันทิ้งนะครับ ตัวเมียก็เหมือนกันนะครับ ปีแรกเขาก็แนะนำให้ตัดจันทิ้งนะครับ อย่าไปตัดต้นนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิด อนันดาบอกให้ตัดทิ้งไม่ใช่ <laughs> ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าผู้ที่ ให้การอุปการะนะครับ แล้วก็ไว้วางใจให้ผมได้ดูแลต้นกล้าต้นพันธุ์ ถ้าท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาครับ เบอร์โทร 087 2 ครั้ง ลงท้ายด้วย 7530 ครับ โอเค ตามเบอร์นี้เลยครับ นี่ครับ สวนอนันดาอินทผลัม 087 087 7530 ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ